เชด้าgamer เก้าเก้าเก้า นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแจกสคริปต์ Vietnam Piece สคริปต์เดิมเหรอครับ ไม่ได้เขาเรียกว่าแจกสีเรียกสอนใช้นะครับ สอนแบบใช้โปรฟาร์มเงินนะครับ ตีไคโดนะครับ ตีได้ทีแบบล้านสองล้านสามล้านบางทีก็ห้าหกล้านนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม run โป๊กมาก่อน อุ้ยกดผิด นี่นะครับกด warp ไปที่เกาะนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าแบบแบบมันจะมีให้ warp ไปอยู่ไง ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันมีที่ให้ warp กดผิด สุ่มอยู่ดูเล่นๆให้เงินหมดสักพักแม่งได้แน่นอนสุ่มโอเคเดี๋ยวไปโลกสองกันนะครับ โอเค ให้มาโลกสองขอแป๊บนึง โอเคนะครับ <coughs> อย่างแรกเลยต้องเปิด God Mod นะครับ ก็คือเปิดอมตะนั่นแหละ โอเคนะครับ <coughs> ตัวเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อขึ้นหัวแบบนี้ ดูนะครับ เจอเซิร์ฟแบบนี้ ก็ดีสิจ๊ะ จะได้ไม่มีคนมาแย่ง โอเคกดเลือกอาวุธไปก่อน เปิดสองอย่างนี้นะครับ เลือกไปที่ไคโดนะครับ <coughs> เราจะไม่ได้ เอ เอฟ เค ตีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทุกคนนะ รอดูก่อนนะ เดี๋ยวตีจนตายก่อน อืม skill bug ว่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน คลิป นึงนะครับ อะไรวะทำไมไม่มี skill นั่นนะอาจจะบอก นั่นหนึ่ง bug อะไรเนี่ย โอ้เกมดีเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณภาพดีเกินดู ดู skill ไม่ขึ้นโปรมากเลยแหละนึงนะ คืออะไรวะเนี่ย bug เหรอ หรือว่าไง เนี่ย skill แม่งไม่ขึ้น อะไรวะ เฮ้ย ทำไมต้องมา bug ตอนอัดคลิปด้วยวะเนี่ย อ๋อเนี่ยขึ้นละ โอเค เหมือนเดิมเลย ตีไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีตีจนจะตายนะครับแบบจะตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตีจนจะตายเลย จะไม่ตัดคลิปด้วยให้ดูเลย มันเออตัดดีกว่าวะมันกินเวลาเกินอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนตีจะตายนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทริควิธีได้เงินเยอะ โอเคไม่งั้นตายแล้ว แต่ skill แม่ง bug แก้ไงก็ไม่หายอยู่ทุกคน มัน bug อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ โอเคนะครับ นี่นะ ตีตัวเดียวได้หกล้าน อืม แบบเนี่ยครับ ตีตัวเดียวได้หกเจ็ดล้านอ่ะคิดดูดิ ฟาร์มสบายอ่ะ อันนี้คือคนอื่นช่วยตีนะ ผมตีแม่งแทบไม่เข้าเลย ลองทำกันดูนะครับ แบบเวลาจะตายแล้วใช้ skill ได้เลยนะทุกคนแบบใช้ skill แซด เอ็กซ์ อะ ทุกคนมีหมัดอะไรก็ใช้ได้หมด ไม่ต้องใช้หมัดเหมือนผมก็ได้นะ ขอแค่ skill มันแรงๆอ่ะเข้าใจปะแบบแรงๆอ่ะ โอเคนะครับ ผมสอนแค่นี้ก่อนนะ ก็คือเวลาจะตายเนี่ยทุกคนกด skill แซด เอ็กซ์ เลยนะ โอเคนะครับ ส่วนหมัด ส่วนหมัดของผมเนี่ย เดี๋ยวสอนหานะครับ ปิดอันหนึ่งนะครับ อันหนึ่งนะ เดี๋ยวขอปิด skill ผลก่อน เดี๋ยวจะไปสอนหากันนะครับ เดี๋ยวให้นี่มันตีก่อน โอเค นี่นะครับ ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะ ลงมานะครับ จากไคโดนะครับ บางคนอาจไม่รู้นะครับ บางคนที่ไม่รู้ก็ ก็ถ้ารู้ก็รู้ไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกคนมาจากข้างล่างมันจะมีบันไดก็ขึ้นมาอยู่ทุกคนก็ขึ้นมา แต่ถ้าแบบตรงนี้มันก็มีทางขึ้นในตรงในตรงนี้ นี่นะครับพอมาก็จะเห็นหมัด นี่นะครับเป็นแมวอ่ะ แมวใส่ชุดอาตมานะครับ นั่งอยู่นะครับ แล้วก็มีหมัดสายฟ้าสายฟ้าอะไรเนี่ย โอเคนะครับ นี่นะ ราคาสิบห้าล้านนะครับ จะได้มาเป็นหมัดนี้นะครับ skill แรกเลย นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skill สองมันจะเป็นการเข้าไปล็อกแล้วก็ลอยขึ้นเนินฟ้าแล้วต่อยนะครับ แล้วก็ skill สี่เป็นการเปิดเพิ่มเลือดนะครับ นี่นะครับ เลือดจะเพิ่มขึ้นนะ แต่อันนี้คือมัน bug เปิดอมตะแล้วเลือดมันจะไม่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสมุดให้ดูนะครับ นี่นะครับ สมุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีสายฟ้ารอบๆสมุดนะครับ ตอนนี้คือตอนแรกที่ผม เพิ่งยังยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ผมซื้อนะครับ โอเค โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย นะปิดท้ายไปด้วยการฆ่าคนแบบเกรียนๆ บ๊ายบายครับ